มีเบอร์มงคลที่ถูกเรียงร้อยตามอาชีพ ดียังไง รหัสดี รหัสเฮง รหัสปัง วันนี้จะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะคะ อันดับแรกเลยครูยุ้ยต้องบอกก่อนนะคะ ศาสตร์ของครูยุ้ยเนี่ยเป็นการจัดเรียงร้อยตามอาชีพ ถ้าวันนี้ใครทำงานออนไลน์นะคะ มาเป็นสายโค้ชครูสายแม่ค้าออนไลน์ แล้วคุณได้บูชาเบอร์มงคลตามเรียงร้อยรหัส โชคชะตาของคุณที่ถูกจัดเอาไว้แล้วไม่ว่าจะเป็นเลขเสน่ห์เลขการเจรจาเลขการสื่อสาร มันดียังไงวันนี้จะมาตอบคำถามให้ฟังค่ะ การที่เราบูชาเบอร์มงคลกับการที่เราไม่ได้บูชาเบอร์มงคลมันแตกต่างตรงที่ เวลาเราได้เบอร์มงคล แล้วมันเหมาะกับอาชีพที่เราทำอย่างเช่น เราเป็นแม่ค้าออนไลน์ เราต้องเจรจา การเปลี่ยนเบอร์มงคล หรือการบูชาเบอร์มงคล มันก็เหมือนกับการที่เรารับสมัครพนักงานเพิ่ม แต่พนักงานตรงนี้เป็นพนักงานที่ถูกต้องและถูกจริตถูกอาชีพกับคุณ แต่บางคน อุ๊ย ฉันไม่ได้ เอ่อ ฉันไม่มีความรู้ในเรื่องของเบอร์มงคล ฉันไปเลือกเบอร์สวยๆ มันก็เหมือนกับการเอาดารามาอยู่ใกล้ๆตัวค่ะ อุ๊ย อยากร่ำรวย อุ๊ย อยากขายของดี แต่มีแต่เลขสวยๆ แต่การที่เราต้องเจรจา เราต้องมีเสน่ห์ เบอร์นั้นมันถูกได้จัดเรียงร้อย แล้วตัวเราเป็นแรงขับเคลื่อน พนักงานณที่นี้คือพนักงานที่มองไม่เห็น เบอร์มงคลที่อยู่ตามอากาศ แล้วตัวเราขับเคลื่อน แล้วปักหมุดด้วยศรัทธาว่าสิ่งนี้จะเป็นช่วยเสริมพลังให้กับตัวเรา เหมือนกับมหาเศรษฐีค่ะ อะไรที่มันเป็นสิ่งมงคลฉันน้อมรับ เพราะฉะนั้นตัวคุณต้องพูดมี mindset ที่ดี ไม่คิดลบและเชื่อใจวางใจในตัวเองว่าฉันเป็นนักขายที่ยอดเยี่ยมวันนี้ลูกค้าไหลมาเทมา เบอร์มันก็จะช่วยแรงผลักดัน เพราะเบอร์มันได้ตรงของเลขวาจาคำพูด เลขสี่วาจาประกาศสิทธิ์นักขายนักพูดนักเจรจาเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าไม่มี อุ๊ยขายของออนไลน์อยากจะร่ำรวย แต่ไม่มีเลขพูด ไม่กล้าพูด ไม่กล้ามั่นใจ เพราะฉะนั้นเลขมันจะจัดให้กับคนที่ตรงตามและขาดความมั่นใจ ถ้าใครอยากจะเสริมสร้างความมั่นใจ อยากจะบูชาเบอร์มงคลนะคะ ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์คำว่าสนใจมาได้ค่ะ แล้วใครมีคำถามอะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย และครูยุจะมาตอบคำถามให้ฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ